จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครหุบพญาเสือเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ อนัตเถนะยุโตสิยา ไม่ควรทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูบรรยากาศของเทศกาลหน้ากากนครเวนิสประจำปีครับซึ่งจัดขึ้นเป็นวันแรกก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าร่วมครับหลายคนแต่งกายสวยงามแล้วก็สวมหน้ากากหลากหลายสีสันและรูปแบบตามประเพณีซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของงานนะครับแม้ว่าสภาพอากาศนั้นจะเต็มไปด้วยหมอกที่ปกคลุมหนาทึบอยู่ก็ตามลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ